เสียใจว่ะ คือจะบอกว่า เมมเต็ม โอเค แนะนำเครื่องสำอางแล้วกัน ซี เอ เวลาล้างหน้าเสร็จใช้ ซี เอ เช็ดหน้า ตัวนี้มันเป็นเอ่อ True White Essence Lotion เวลาล้างหน้าเสร็จก็ใช้เช็ดหน้าก็ใช้สำลีของเอ่อ Amway ตัวนี้สองร้อยกว่าบาท ซี เอ อันนี้ร้อยกว่าบาท ผ่าครึ่ง ฉีกมาครึ่งนึงแค่นี้ เวลาเช็ดก็เช็ดปาดขึ้น ปาดขึ้น ปาดขึ้น เช็ดจนทั่วใบหน้า เสร็จแล้ว ก็ตามด้วยฮาราดาโบะ ตัวนี้ ตบตบตบ สำหรับจุ๊บโอเคนะ เพราะจุ๊บเป็นคนหน้าแห้ง ใช้ตัวนี้โอเค แต่แม็กเป็นคนหน้ามันก็ลองใช้หาที่เป็นหน้ามันแล้วกันเนาะ เพราะว่าเขาไม่รู้ว่า สำหรับคนหน้ามันอะเป็นยังไง ส่วนเขาหน้าผสม ก็เลยใช้ตัวนี้ได้ฮาราดาโบะเก้าสิบเก้าบาท วสัน แต่ไม่รู้เดี๋ยวนี้มันขึ้นหรือยัง ร้อย ถ้าขึ้นก็น่าจะร้อยนิดๆอะไม่แพง แต่เนี้ยใช้ได้นานอยู่ประมาณเดือนนึง ก็เทใส่มือแล้วก็ตบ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 อย่างนี้ เสร็จแล้ว สำหรับแบบวันธรรมดาที่ไม่ได้แบบว่า เหงื่อออกมากมายวันทำงานก็ใช้แค่ บี บี ตัวนี้ของ ซี เอ เหมือนกัน ตัวนี้ใช้ดีมาก พอทาปุ๊บหน้าจะสว่างขึ้นทันทีเลย ทาทั้งหน้าและคอ เนาะ พอทาอันนี้เสร็จทั้งหน้า วิธีทาก็ปกติบีบใส่ตรงนี้ของเรา ก็ขนาดแล้วแต่หน้าใครใหญ่ขนาดไหนกว้างขนาดไหน หน้าผากไอ้จุ๊บก็อาจจะต้องทาเยอะหน่อย ล้อเล่น <laughs> เนี่ยก็ทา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 ให้ทั่วใบหน้าทั้งตาทั้งอะไรทาได้หมดเลยนะอันเนี้ย โอเค จะเห็นความแตกต่างมาก ไม่เชื่อก็ลองถ่ายรูปตอนยังไม่ได้ทาตัวเนี้ยกับทาตัวนี้แล้วจะรู้ว่าหน้าแบบใสขึ้นเยอะอะ คือมันจะสว่างขึ้น เสร็จแล้วก็ใช้แป้ง ตัวนี้ลืมบอกราคา สองร้อยกว่าบาทเหมือนกัน ซื้อคู่กันมาเลย ลงทุนหน่อยนะอยากสวยอะ ต่อไปก็แป้งตลับสเกรตของ Cover Mark ไม่มี refill มีแต่ตลับจริง สองร้อยกว่าบาทเหมือนกันไม่ถึงสามร้อย อืม จะซื้อมาสองร้อยกว่าบาทในตอกมีขาย เบอร์ขาวสุดน่าจะเป็นเบอร์ เอ็น สอง บอกเขาเบอร์ขาวสุดอ่ะ เขาจะหยิบ เอ็น สอง ให้ ตัวนี้ใช้โอเคที่สุด ควบคุมความมันได้ในระดับหนึ่ง แต่สำหรับคนที่หน้ามันมากๆเนี่ย อืม เดี๋ยวไปศึกษามาบอกแล้วกันเนาะ แต่อันนี้ก็ควบคุมได้ในระดับหนึ่ง ก็ทา คือตอนแต่งหน้าแล้วไม่เคยทาแป้งทับระหว่างวันเลยสักครั้งเดียว ถ้าใครแบบเคยอยู่ด้วยทั้งวันจะรู้ว่า กระเป๋าไม่เคยพกแป้ง อือฮึ แต่นี้นะ พอลงตรงนี้เสร็จปุ๊บ ลงทา อย่าทา อย่า เขาเรียกว่าไงอะ ให้ใช้ตบเอา อย่าทาอย่างนี้ อย่าทาอย่างนี้ มันจะเป็นปื้นให้ตบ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 เอา สำหรับหน้าที่ไม่ได้เป็นกระ ไม่ได้เป็นอะไรแบบหน้าโอเคอยู่แล้วเนี่ย คือถ้าตัวนี้ก็อยู่แล้ว แต่หน้าเขาเป็นกระไง เขาอาจจะมีรองพื้นอีกตัวหนึ่งเพื่อปิดกระ แต่ก็ไม่ต้องไปฟังมาหรอก เอาแค่นี้ก่อน อันนี้ก็สองร้อยบาทบอกไปแล้วนะ ลำดับต่อไปเป็นคิ้ว คิ้วของเซนาวอันนี้เพิ่งไปซื้อมาแล้วลองใช้ เขียนโอเคนะ เนื้อนิ่มไม่แข็ง หนึ่งร้อยบาท ส่วนสีก็เลือกดูตามเฉดผม สีคิ้วจะต้องอ่อนกว่าสีผมหนึ่งเฉด ถ้าคุณทำสีทองคุณก็ต้องหาเป็นสีแบบน้ำตาลทองหรือน้ำตาลอ่อนอะมาเขียนคิ้ว ถ้าผมดำก็ต้องเอาเป็นโทนน้ำตาลเข้มมาเพื่อเพื่อให้มันห่างจากผมเฉดหนึ่ง คือสีคิ้วต้องอ่อนกว่าสีผมหนึ่งเฉด โอเค รู้เรื่องหนึ่งร้อยบาท ก็เขียนไปเขียนคิ้วไม่ไม่ไม่รู้เนาะเป็นคนเขียนคิ้วไม่สวย แล้วแต่ว่าจะเขียนแบบไหน แล้วแต่คน ต่อไปเป็น อายแชโดว์แนะนำเป็นตัวนี้ ทาง่ายเล่นง่ายที่สุดของ Maybelline แต่ซื้อมานานมากแล้วจะสองหรือสามปีแล้วนี่แหละ ยังไม่หมดเลย โอเคที่สุดนะสามร้อยกว่าบาทหรือยังไงนี่แหละ นี่เฉดนี้นะ ทอง ทองน้ำตาล อืม เฉดนี้ ส่วน blush on ก็แล้วแต่สีผิวของอะไรก็ได้ ของจอยก็ใช้ของตลาดทั่วไป ส่วนตัวนี้เป็น bright ทำให้หน้า bright เวลาทาตัวนี้ เดี๋ยวบอกอีกทีเนาะ อันนี้เป็นของ เอ่อ อะไรวะ ของญี่ปุ่น เอ้ย ของเกาหลีอะ อะไรวะ โอ้ยเรียกชื่อบ่ถูกว่ะ เรียกชื่อบ่ถูกว่ะ มันชื่ออะไรวะ ข้าเรียกชื่อไม่ถูกว่ะ อีตูดี้ อีตูดี้ เออ นี่ของอีตูดี้ เออ อันนี้ของอีตูดี้นะ ไว้เวลาแต่งทุกอย่างเสร็จแล้วมา bright ให้มีจมูก ให้ตรงเนี้ย ให้หน้ามันมีมิติขึ้น ตัวนี้ของอีตูดี้ แต่ของยี่ห้ออื่นก็คงมีมั้งสำหรับให้มันแบบไฮไลท์หน้า ส่วนตัวนี้อีตูดี้เหมือนกัน เป็นที่เขียนขอบตาล่าง ทำให้เอ่อตาเรามีความคมขึ้นแต่ไม่ดุ ถ้าเป็นสีดำมันจะทำให้ตาดุสำหรับคนที่ตาโตอยู่แล้ว อย่างเรา อย่างจุ๊บ อย่างแม็กอะไรเงี้ยตาโตอยู่แล้ว ก็จะทำให้หวานแต่ไม่ได้ทำให้ดุ วิธีเขียนก็เดี๋ยวบอกอีกทีนึง อันนี้มันลดราคานะ จอยซื้อมาประมาณร้อยนิดๆ ไม่แพง เสร็จแล้วก็อายไลเนอร์ อายไลเนอร์วันนี้แนะนำเป็นสีน้ำตาล อันนี้ของ Super Liner L'Oreal น่าจะของ L'Oreal ป่าวะ เดี๋ยวก่อน ยี่ห้ออะไรวะ เออ L'Oreal ตัวนี้นะ สีน้ำตาล สองร้อยกว่าบาท เกือบเกือบสามร้อยอ่ะ สองร้อยกว่าบาท แต่ใช้ดีเขียนง่าย โอเคเลย สำหรับตัวนี้ใช้ ไม่เคยเปลี่ยนอายไลเนอร์นะ ใช้ตัวนี้ตลอด เขามีสีดำ แล้วก็สีน้ำตาล แต่ส่วนมากอะถ้าเกิดอยากตาหวานๆ ไม่เฉี่ยวมากก็ลงสีน้ำตาลนะ จะทำให้ตาหวานๆ ดูแบบใสๆหน่อย ส่วนตัวนี้มัสคาร่า เป็นของ Maybelline เหมือนกัน ลายเสือสีชมพูนะจำไว้สองร้อยกว่าบาทมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ แปรงจะเป็นอย่างงี้ดูแปรงเหมือนปัดยากนะแต่พอปัดแล้วแบบ ไม่เคยดัดขนตาเป็นคนที่ไม่ไม่ไม่ชอบดัดขนตาก็เลยใช้ตัวเนี้ย แทนก็น่าจะประมาณสองร้อยกว่าบาทเช่นเดียวกัน เสร็จแล้วตัวนี้ โอ้ยมันหายหมดแล้วว่ามันยี่ห้ออะไรวะ อันนี้ซื้อมาร้อยเดียวอ่ะ มันเป็นที่เขียนโอ้ยหักละ ที่เขียนตาล่างเนี้ย เออของ เอ เอ บี โบโบอะไรวะ จำยี่ห้อไม่ได้ <laughs> ซื้อมาร้อยเดียวจริงๆแต่ใช้แบบโอเคมากเลยนะเดี๋ยวหายี่ห้อมันก่อนเพราะเคยใช้ยี่ห้อเดียวกับ กับ เอ่อ มันไม่มีแล้ววะแก เขาจำยี่ห้อมันไม่ได้วะ เดี๋ยวนะ อ๋อ ออดโบ นี่นี่นี่ยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้ โอ บี ดี โอ ไม่รู้แม่งเรียกอะไรย้ำเงี้ย O O D B O โอเคนะ เออยี่ห้อนี้ อันนี้เป็นของยี่ห้อนี้ ซื้อน่าจะซื้อมาร้อยหนึ่งอะจำไม่ผิดแต่นี้ไม่รู้มันราคาเท่าไหร่อะซื้อแบบใช้คุ้ม อ่ะสมมติเขียนคิ้วเสร็จแล้วเขียนคิ้วเสร็จแล้วปัดแก้มเสร็จแล้วเนาะ ต่อไปก็ทาตา วิธีทาตา ให้ลงสีอ่อนก่อนทั่วใบอ่ะเราจะลกยกยกตัวอย่างของอันนี้เลยกันให้ลงสีนี้ก่อนเฉดนี้ก่อน ปึ๊บ นี่นะสีนี้นะน้ำตาลอ่อน ลงให้ทั่วเลย ไฟไม่ค่อยสว่างหรอแกแต่วิธีลงก็ลงเงี้ยนะลงแบบให้ทั่วเลย อือฮึ โอ้โอ้ยแกฉันลืมข้าม ลืมขั้นตอนนึง สำหรับคนที่แบบไอเนี่ยไอพวกอันเนี้ยติดยากอะ่ะ นี่นี่ ของ K มา เค เอ็ม เอ K มา <laughs> มันตระกูลเดียวกับ Cover Mark แหละแต่มันมันแยกแบรนด์ออกมาเป็น เค เอ็ม อาร์ เป็นสีนี้นะ สีออกเนื้อเนื้อน้ำตาลน้ำตาลหน่อยมันจะวิงวิงหน่อย ไว้เวลาทาก่อนลงอายแชโดว์มันจะทำให้อายแชโดว์ติดง่ายน่าจะประมาณสองร้อยกว่าบาท อืมวิธีลงก็แค่แบบมันเป็นเนื้อครีมนะ ก็แค่แบบสะกิดอะมีเล็บก็สะกิดมันขึ้นมาเนาะสะกิดมันขึ้นมาหน่อยนึงแล้วก็มาแต้มที่ตรงมือโหนกมือเราตรงเนี้ย เออแต้มตรงเนี้ยลงไปแล้วก็เอามือถูถูถูเงี้ยแล้วก็มาใต้ที่ตา ปุ๊บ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 อย่างเงี้ยเออก่อนลงอายแชโดว์นะลืมข้ามขั้นตอนหนึ่งสองร้อยกว่าบาท แกไปไล่ลำดับเอาเด้อ แล้วก็ทา ทาให้หมด คือเบ้าตาเขาเรียกว่าเบ้าตาทามันเข้าไป เบ้าตาอย่างนี้ เสร็จแล้วลงสีน้ำตาลน้ำตาลตรงนี้ นี่นะ ลงน้ำตาลตรงนี้ตั้งแต่ เขาเรียกอะไรหาง หางตาขึ้นมากลางตาเลงไว้เลยเขาเรียกคัดเบ้า เลงไว้เลย ใช้แค่สองเฉดนี้พอแล้วตาถ้าจะแบบเอาแบบลุคหวานหวานลุคแบบธรรมดาธรรมดาวันทำงานให้ตาดูมีมิติหน่อยอะ อะ ลงไปประมาณนี้แค่ประมาณครึ่งตา อ่ะฮะ อืม แค่เนี้ย ตาก็จะแบบมีมิติขึ้น เสร็จแล้ว สีขาวที่เป็นตัววีตรงเนี้ยเห็นนะ ที่มันโบโบอย่างเงี้ย แกก็แต้มมันลงไปแกต้องเขียนคิ้วก่อนนะ แกเขียนคิ้วแล้วแกค่อยทำเสร็จแล้วก็มาไล่ที่โคนคิ้ว ตรงนี้ นี่ เพื่อที่จะทำให้ดวงตาเราเด่นขึ้นแล้วก็เห็น แยกระหว่างคิ้วกับตาเรา ไล่ที่โคนคิ้วโอเค แค่นี้ก็จะเรียบร้อยแล้วใสๆใช้แค่สองสีพอถ้าแบบไม่ได้แบบคัดเบ้าอะไรมากเดี๋ยวถ้าเกิด คัดเบ้าขึ้นมามีหลายวิธีเดี๋ยวมาบอกเป็น พักๆเอาวิธีง่ายๆก่อนวันนี้ memory ก็จะเต็มไม่รู้จะเต็มอีกหรือเปล่าเนี่ยถ้าเต็มก็ stop ไว้แค่นี้เด้อ เนี่ยก็ตัด เสร็จแล้ว กรีดอายไลเนอร์เลยจ้าสีน้ำตาลจะทำตาลุกหวานๆนะคะก็กรีดไปแต่คือเขาจะอาบน้ำแล้วเขาไม่กรีดให้ดูนะแต่เขาจะบอกว่าให้ทำอะไรก่อน ก็คือกรีดไปกรีดอายไลเนอร์ กรีดไปให้ตวัด เลยหางตามานิดนึงไม่ต้องเยอะเยอะเดี๋ยวมันจะยาวไปแค่พอมันลงตาปุ๊บเราตวัดหน่อยเดียว ฟึบ แค่นั้นพอ อายไลเนอร์ เสร็จแล้วตัวนี้จำได้ไหม Etude House มันเป็นแบบหมุนหมุนขึ้นมาอย่างนี้เสร็จแล้วลง ลงแค่หางตาดึงตาลงนี้แล้วก็ลงแค่หางตาล่างลงมาถึงกลางตา อ่ะฮะแค่นี้ นี่ตาเราจะดูคมขึ้น จริงๆตาเราจะดูคมขึ้น แต่ด้วยที่ว่าตัวนี้มันเป็นเนื้อเจลถ้าเกิดโดนเหงื่อเราขยี้มันมากอะตาเราจะดำได้ วิธีที่จะทำให้มันดูแบบเนียนไปกับเราก็คือใช้ตัวเนี้ย ค่อนข้างแข็งเลยนะอันนี้ของ Bobbi Brown ไม่รู้เบอร์อะไรอะแต่แบบมันจะแบบค่อนข้างแข็งหน่อยแล้วเราก็ใช้อีตัวเนี้ย สีนี้ สีเข้มลงมาที่เราคัดเบ้าเมื่อกี้นะ แต้มลงไป เสร็จแล้วก็มาทำซ้ำตรงที่เรากรีดไว้ มันเป็นการเหมือน stop <laughs> หยุด ที่มันแบบจะเป็นเจลเป็น เนื้อครีมอ่ะมันก็จะแบบว่าไม่ไม่เลอะไง มันก็จะอยู่อะทนขึ้นไม่เลอะเพราะว่ามันโดนไอ้เนี่ยแบบเป็นแป้งใช่ปะอัดเข้าไปแล้ว เป็นเหมือนฝุ่นอัดเข้าไปโดนระหว่างครีมกับ ครีมแล้วก็เอาไอ้เนี่ยเป็นฝุ่นโปะเข้าไปปุ๊บมันก็จะ โอเคขึ้นฮะ ถ้าเห็นชัดๆก็ดู ตาจะมีมิติขึ้นอันนี้ไม่ได้ยังไม่ได้กรีดอายไลเนอร์เนี่ย เออถ้ากรีดอายไลเนอร์ปุ๊บมันก็จะคมรับกับข้างล่าง ลองลองไปทำดูอันนี้เอาแบบ ไม่นั่นหน่อยขี้เกียจเช็ดหน้าเรื่องของเรื่อง สวยๆอันนี้ก็หมดหน้าที่มาแล้ว เสร็จแล้วปัดมาคาร่าตัวนี้เนาะก็ปัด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 ไป แล้วแต่ชอบเลยถ้าเกิดใครขนตาไม่งอนก็ดัดก่อนแล้วค่อยปัดแต่ของจอยไม่เคยดัดขนตาก็คือปัดแล้วก็พอมันเริ่มใกล้แห้งก็เอามือดันดันเนี้ย อืมของจอยมันก็ขึ้นแล้วไงแต่ขนตาแต่ละคนไม่เหมือนกันไม่เท่ากันว่าจะไงเสร็จแล้วก็ปัดแก้ม ปัดแก้มวิธีปัดแก้มก็ แต้มเสร็จแล้วปัดอย่างนี้ให้ดูโหนกแก้มเวลายิ้ม เราจะมีโหนกแก้มตรงนี้ใช่ไหม เออเราจะมีโหนกแก้มตรงนี้ใช่ปะเมื่อก่อนก็ปัดไม่เป็นหรอกนะ ดูคลิปเยอะแยะมากมายเลยแต่เวลายิ้มเนี่ยเราจะมีโหนกแก้มตรงเนี้ยให้ปัดโหนกแก้มตรงนี้ขึ้นไปเฉียง จนถึงเลยตรงเนี้ย เนี่ยฟึบมาอย่างเงี้ย เออสองข้างเวลายิ้มเราจะเห็นโหนกแก้มเราก็ ปัดอย่างนี้ บางคนชอบแบบปัดแบบเนี้ยฟืดฟืดฟืดอย่างเงี้ยทำให้เราจมูกเราแดง เออจมูกเราชมพูจมูกเราส้มมันมันไม่ค่อยโอเคก็ปัดแค่แก้มเราอยากให้แก้มแดงเราก็ปัดแค่แก้มปัดขึ้นไป แล้วแต่ว่าถ้าเกิดชุดโทนส้มก็ปัดส้มชุดโทนชมพูก็ปัดชมพูอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าหน้าคนจะแมทกันไหน แต่ถ้าเกิดปัดหน้าแบบจืดไปก็จะไม่โอเคนะต้องปัดแบบพอดีอะ ไม่จืดแล้วก็ไม่เข้มเกินไปเข้มก็เป็นตูด ลิงไปเลยจ้าก็ไม่ได้นะคะ ก็ใช้ตัวนี้ เสร็จแล้วเราก็ใช้ตัวนี้แหละทำไฮไลท์ วิธีไฮไลท์ก็คือตัวนี้ Etude House ราคามันก็สองร้อยกว่าบาทหรือสามร้อยกว่าบาทจอยจำไม่ได้ว่ะนานแล้วอะ คือมันจะเป็นอย่างเงี้ยเป็นหลายๆสีแต่คือใช้แล้วหน้ามันจะแบบดูมิติขึ้น นี่ปัดนะ นี่ลงก่อนเลยหน้าผาก ลงหน้าผาก